สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และก็แฟนๆ วันพีซทุกๆคน วันนี้มาพบกับตัวอย่างของ One Piece ตอนที่ 867 ชื่อตอนว่าสุขสันต์วันเกิด ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆ เลิกเรียนกันหรือยังนะฮะ แต่ถ้าเลิกเรียนกันแล้วนะครับ ก่อนที่รับชมกดไลค์กันก่อนนะฮะ ช่วยกันกดไลค์กระทืบไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ เอาละฮะเนื้อหาในตัวอย่างจะมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันได้เลย บิ๊กมัมทำลายอาวุธของตาเฒ่าโยรุรุได้อย่างง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก และก็ต่อยตาเฒ่าโยรุรุล้มลงไปกับพื้น หลังจากนั้นบิ๊กมัมมุ่งหน้าไปที่คลังเก็บขนมแซมร่าของหมู่บ้านมาเธอร์คาเมลได้แบ่งวิญญาณของตัวเองใส่ไปในไฟที่กำลังไหม้หมู่บ้านอยู่เพื่อควบคุมให้ไฟเหล่านั้นสงบลง และโยรุรุเฒ่ายักษ์ก็ได้เสียชีวิตลงเหล่าเด็กกำพร้าจากหมู่บ้านแกะทุกคนก็ต้องหนีเพราะว่าเหล่าคนยักษ์โกรธเกรี้ยวมากจนไม่สามารถอยู่บนเกาะนี้ได้ บ้านแกะแห่งใหม่ถูกสร้างขึ้นที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ ซึ่งแท้จริงแล้วคาเมลได้วางแผนร่วมกับรัฐบาลโลก หล่อนแสดงละครว่าเป็นแม่ชี แต่จริงๆแล้วมาเธอร์คาเมลตั้งใจจะรวบรวมเด็กๆ เพื่อส่งไปขายในที่ต่างๆ ซึ่งหล่อนก็คิดจะขายบิ๊กมัมให้กับรัฐบาลโลกเช่นกัน ในวันเกิดของบิ๊กมัมมีขนมแซมร่าตั้งเป็นกอง ทุกคนรอกินขนมร่วมกันด้วยท่าทางสนุกสนาน แต่พอบิ๊กมัมกินเสร็จ และกลับสู่โหมดปกติ เธอก็ไม่เห็นมาเธอร์คาเมลและเด็กคนอื่นๆอีกเลย จบตอนความหลังแล้วนะครับ มาเธอร์คาเมลเนี่ยผมคิดว่าเหมือนตัวละครหนึ่งในหนังเรื่องนึงหรือนิทานเรื่องนึงซึ่งผมนึกไม่ออกว่ามันเรื่องอะไรนะครับ ที่แบบปลอมตัวเป็นแม่ชีหรือว่าเป็นคนที่รับเลี้ยงเด็กแล้วก็ขายเด็กไปนะฮะ มันมีอยู่เรื่องนึงนี่แหละ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าเรื่องอะไร เดี๋ยวช่วยบอกผมด้วยนะ ฮะ ถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับ ก็ในตอนนี้เนี่ยคาดว่าจะจบความหลังของบิ๊กมัมแล้วนะฮะ และเดี๋ยวมาดูกันว่ามาเธอร์คาเมลหายไปไหนนะครับ และเด็กคนอื่นหายไปไหน และพบกันนะครับในคลิปหน้าหรือว่าตัวเต็ม ถ้าไม่อยากพลาดก็กดติดตาม กด Subscribe Channel Ibu TV เอาไว้นะฮะ แล้วพบกัน บ๊ายบาย